สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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 
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูมุก
ครูฝนค่ะ
และ ครูฝน
เอ๊ะ ใครหายไปคะเด็ก
ใครหายไปนะ ใครหายไปคะวันนี้
ๆ เด็กๆคิดว่าเป็นใครคะ
ใครนะครูฝน
เสียงอะไรคะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าเสียงอะไร ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ ใครคะ อ๋อ พี่หญิงเหรอคะ พี่หญิงอยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้เนี่ยครูมุกและครูฝนรอพี่หญิงอยู่นะ
ค่ะครูมุกเดี๋ยวพี่หญิงรีบไปนะคะ สวัสดีค่ะครูมุกครูฝน
สวัสดีค่ะพี่หญิง ใครมาแล้วคะเด็ก
พี่หญิงมาแล้วค่ะเด็ก
สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันหน่วย มือน้อยสร้างสรรค์เรื่องเทคโนโลยีการสื่อสารค่ะอ่าแล้วครูฝนรู้ไหมคะว่าการสื่อสารคืออะไร
ๆ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าการสื่อสารคืออะไร คืออะไรคะพี่หญิง
ๆ อ๋อ การสื่อสารคือการแสดงความรู้สึกออกเป็นคำพูด ท่าทางหรือว่า สีหน้าของเด็กๆค่ะ แต่ว่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารมีเยอะแยะเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
แล้วมันมีอะไรบ้างล่ะคะ
วันนี้ครูฝนจะมีตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ นี่เลยค่ะที่ครูมุกโทรหาพี่หญิงคือ
คืออะไรคะ
โทรศัพท์นั่นเองนะคะ และก็ที่วางอยู่ข้างครูฝนก็คือ
คืออะไรคะ
โน้ตบุ๊กนะคะ ด้านหลัง นี่เด็กๆอาจจะเคยเห็นบ้างหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นนะคะ สิ่งนี้เรียกว่าวิทยุค่ะ และก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ครูมุกถืออยู่
คืออะไรคะ
จดหมายนั่นเองค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารมีมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารมีอะไรบ้าง ชิ้นนี้คืออะไรนะคะ เก่งมากค่ะ นี่คืออะไรคะ เก่งมากค่ะ อ๋อ ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่เลยคืออะไรคะ ยอดเยี่ยมค่ะ และอันนี้คืออะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ
คุณครูมุกคุณครูฝนคะ วันนี้คุณครูมุกคุณครูฝนมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำบ้างคะ
ค่ะ วันนี้นะคะครูฝนกับครูมุกแล้วก็พี่หญิงเนี่ยมีกิจกรรมวาดภาพสีเทียนมาให้เด็กๆวาดค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ ด้วยสีเทียนลงบนกระดาษ เอ สี่ และบอกเล่าสิ่งที่เด็กๆวาดนะคะ ให้ผู้ปกครองฟัง ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ให้ผู้ปกครองเขียนบรรยายใต้ภาพที่เด็กๆวาดไว้ และถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูมุก
ครูฝนค่ะ
และก็พี่หญิงค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้ามากัน
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ อ๋อ คุณนุชเหรอคะ อ๋อ ตอนนี้ได้เวลาเที่ยงแล้วใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะ ค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบาย